อันนี้ครับอยู่โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสามกำลังเตรียมงานลอยกระทง อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีทีมงานของพี่น้องชุมชนกับพี่น้องผู้ นักเรียนจากโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสามกำลังเตรียมงาน ท่ามกลางบรรยากาศเทิงฝนเทิงพายุ กำลัง พัดผ่านด้วยความฮักความผูกพันของพี่ของน้องมื้อนี้ได้สรรหามาเว้าต้องถามผู้เป็นแม่งานคุณครูสมกับคุณครูแพ้วพันธ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันขอต้อนรับทุกท่านนะคะผู้ใดสิมาเที่ยวงานลอยกระทงโรงเรียนเจียรวนนท์กับเรียนเชิญนะคะมื้อนี้หกโมงแรกมีประกวดนางนพมาศสาวประเภทสองนะคะ แล้วก็มีประกวดนักร้องนะคะ นักร้องเพลงอ่าเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ ผู้ใดอยากสิมาลอยกระทงนำกันก็เชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ครับกำลังถ่ายทำเพื่อบันทึกภาพในการจัดงานลอยกระทงโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสามอำเภอผาขาวจังหวัดเลยครับโอ้อย่าหันอย่าหันมานั่งพี่นะก้มลงนะอย่าหัวสูงก็ก้นนะก้นสูงก็หัว สิออกเลย ครับขณะนี้กำลังขมีขมันโดยกลุ่มแม่บ้านนะครับคุณครูเจวลีคุณครูสมหวังผู้ช่วยหน่อยครับ อีกสามวันครับการบันทึกภาพนี้จะขึ้นส่งไปที่ช่องของ สรรหามาบอกครับมีแต่ภูงามครับ มีแต่ภูงามกับเพชรกระทงอยู่ขณะนี้ครับเออหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อวานนี่เป็นนักกีฬามือนี้เป็นผู้เฮ็ดกระทงขายครับราคาถึกๆราคาถึกๆแต่มีแต่วัสดุธรรมชาติผู้ช่วยหน่อยเราจะบาทแน่ที่ออกยูทูบ เอาขายมาด้วยนะ
มาจองกระทงไหมคะเบิ่งเบิ่งว่า
เออสิมาจอบกระทงมามีผู้ช่วยครับผู้ช่วยสุปราณีเลื่อนภูเขียวครับเป็นแม่งานคนหนึ่งที่ ทำกระทงและขายราคาถูกๆมีวัสดุธรรมชาติ ครับส่งเสริมประเพณีครับที่นั่งอยู่ณบริเวณนี้คุณครู คุณครูเจวลีหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ นี่ครับคุณครูเจวลีครับคุณครูคนสวยคุณครูสมหวังครับเป็นเอ่อเป็นแม่เป้งที่นี่ครับ คุณครูเจวลีดูแล คุณครูเจวลีนี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของงาน เวลาทำงานไม่ได้ค่อยอยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหลัง อาหารการกินสำเร็จได้เพราะคนนี้ครับ โอ้ขณะนี้เป็นบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ดวงตา อันนี้เป็นอสมครับ อันนี้อสม เป็นแม่บ้านเป็นนักกีฬาเป็นนางรำแล้วก็เป็นอปพร บ่มีอีหยังที่เราเห็นไป เห็นได้หมด ครับ บัดนี้ได้รับความร่วมมือจากพี่จากน้อง เออเมื่อนี้เรามาเป็น นางนพมาศ ผู้อยู่เบื้องหลังของนางนพมาศ ครับขณะนี้กำลังบันทึกภาพนะครับเพื่อเข้าสู่ช่องสรรหามาเว้าอีกแค่สองสามมือพี่น้องกดเข้าไปได้เด้อสรรหามาเว้าแล้วจะเห็นภาพตัวเองแล้วอย่าตกใจนะ จะตกใจเด้อ
ลาบอทันเลือนมันสะอาด ลาพอเท มาบ่ได้ขาน ลาคือพ่ออนุชาพ่อผู้ใหญ่บ้านละของเฮานี่ตวนนานาพ่อผู้ใหญ่อนุสาสีจันหอมนี่นา ลามี พันบาทแท้ที่ประสงค์สั่งกะซอยบุญนา เอาละน้อพี่น้องเอาละน้อนี่ผมสิก้าวเสียงอวยพรนะลาบ่แม่นเป็นคำสอนสิว่าพ่อ
ลำดวน อนโศกโศกา พี่ยาพวงน้อยมาถึงบ้าน น้องนี้มันเก่าไม่หวาน ทรมานเพราะเขานั้นสวยกว่า เขาเด็ก อวบอันโสภา ลำดวนนอนน้ำตา ใน กระจังไม่เห็น กันได้โอ้ยนอพี่ชายควงเข้ามาใหม่น้องก็ให้อยู่เฮือนรวมซ้อนรวมซ้อนไว้รวมซ้อนรวมซ้อนไว้รวมซ้อนรวมซ้อนไว้รวมซ้อนรวมซ้อนหมอนอ่างแม่นเพียงหมอนลำดวนต้องนอนร้องไห้สั่ง อยู่ที่ทำงานขาดคนสนใจ พอได้จะไม่สงสัยจะดูดี
คอยคล้องคอยคล้องใจเย็นใจเย็นพวงมาลัยสิขาด เออ คล้องให้มันถือคน เออเอา บักลาขั้นเต็มข้อเรามาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เสียไปให้กรรมการนับโอ้ยังไม่ได้เบิดเชีย ผู้อ้อมมารับรางวัลนะครับมารับพวงมาลัยนะครับทางด้านล่างมาครับทางด้านล่างนะครับ
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่ามารับพวงมาลัยครับ เออ นักร้องนักร้องส่งพวงมาลัยให้ครูอ้อมด้วยครับ อาจะไปนับเป็นคะแนนนะครับจะเปลี่ยนจากจากพวงมาลัยเป็นคะแนนใบร้อยไม่ต้องให้ <laughs> อ่ะแพมแพมอ่ะจะมอบให้มอบให้น้องๆเขาเลยนะครับครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมป้าโจ
ค่ะนักร้องท่านต่อไปนะคะเด็กหญิงขวัญจิราบุตรรอดค่ะ
มันเสียงใจสิทานว่าหากอายสำได้ ก็ตามสร้าง แต่เมื่อที่คำว่าเราบ่ได้มีแค่เฮาอายให้เขาเข้ามา พื้นที่ทับซ้อนซ้อนใจ อยู่ไปก็ไรค่า ถอนโตถอยให้ไกลบ่อยากเห็นหน้า
มาแต่บ้านไหน
มาแต่เอราวัณค่ะ
โอ้มาแต่ไก่มาแต่เอราวัณพุนาอิหลาสิลองเพลงหยาง
คาถามหานิยมค่ะ
พี่นัทโอเคครับคาถามหานิยมฝากไปให้ผู้ใดผู้นางอยู่ในนี่ผู้ใดผู้หนึ่ง
ผู้ใดผู้หนึ่งบ่ค่ะ
เออฝากให้ผู้ใดอยู่ในนี่
ฝากเบิดได้บ่ค่ะ เพราะว่าฮักเบิดหมู่บ้านเลย
เพื่อนน่ะจะเป็นเจ้าปากหวานเนาะหากบทสุคนตีเออเจ้าหัวจักกรรมการเจ้าคนมานั่งอยู่หัน
จ้า ฮู้จักอยู่ค่ะแต่หนูหักบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นปานใด
โอ้ ไม่เป็นไรไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเราเป็นพี่น้องกันนะครับขอให้โชคดีครับ
เคยเห็นแต่หน้า จ้า ขอบคุณนะคะ
ครับเป็นกำลังใจครับ
โอมจะเป่าคาถามห ระรวยโดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์
อีหล่า สิมีคนไปส่งใส่ไปส่งบ่
แล้วแต่สิเมตตาเลยจ้า
บื้อแล้วแต่สิเมตตาสันว่า
ขึ้นมาเกี่ยวน้ำจากคน บ่เว้าหลายใหญ่ห้างแม่บัดนี้ไปจังหวะยาวอย่างเดียว ตามป่าสมผามองเห็นสาเด้อแม่นสาสุปยายุงงามเยี่ยมเบิ่งมาเดียมกันสอดโอซอนกันเป็นลำให้ท้ายน้ำแนวเพียง พ่อเขาเหลวสันจ่อนลัดลวงไปตำดวงดวงใหญ่หาน้องผู้สนลาวลัดเลงมุมเขาทินอาศัยไปตามหาผู้เชยสมสอนจึงสันจอนเด้อแม่นไก่บาสถานท้องที่อยู่บ่เห็นหน้าสู่บ่ได้ซื่นใจลัดเลงใหญ่ไก่ด้านน้องหานถึงอำเภอชัยบ้านผ่านมาทางปี
ป่าเช้าก็ไปข้างหน้า
เวทีลำซิ
มีอิหยังมาพังทลายความหักเฮาสองลงได้
มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ
ลูกๆมารับพวงมาลัยให้ทีปาด เออนะเอาอีแท้ไปบัดเนี่ยเฮียกับปานนั่นระวังระวัง สินับคะแนนมาเบิดด้วยนะ
น้ำตาสิไหลครับ
เออมามามา
น้ำตาสิไหล
เออมามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ด้วยความรักและความผูกพันนะครับ
ห้ามกอด
อ่าส่งให้น้องส่งให้ลูกเลยส่งให้มะนาวเลยครับ
มาทางนี้เลยค่ะ
ครับ
ของเจ้า ได้บ่ ขอบคุณครับ
เอามาไปเด็ก
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว อาการดวงแก้วเป็นปันตาน้องที่ทำใจ
ไม่ได้สนกับคะแนนได้เลย
ไอ้อายไปซะ ไปหาเอาผู้ใหม่
น้ำตาย่อยน้ำน้ำเฮ็ดกันคักโพดคือโหดคักแท้จังแม่นอายตอแหลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำมายืนช้ำอยู่บนเวที โอเด เอยเอย สโลเสเลเทดีน้องคือคิดโดนแล้วไป
เอาเอามาเด็กเลี้ยงแถวมาเด็กเลี้ยงแถวมาเด็กมามาเด็กมา มาไปเกดาวเกดาว เอาอีหลับเอาอันรับน้ำไม่เยโกกันมาเนี่ยปาดพวกมาเลยขอบคุณแฟน เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี บอพอได้เท่เดียวเท่านี้เอามอบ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 ย้ายมอบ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  เออเอามอบให้เบิร์ดนะเดี๋ยวเรียกคิวเรียกคิวเย็นเย็น โอ้มาแล้วเว้ยบัตรหน่วยปอบพ่อรอมาแล้ว ขอบคุณครับเก่งครับเก่งมากครับเดี๋ยวส่งให้พี่เลยเดี๋ยวส่งให้พี่เลยครับเอามาเรียกคิวมาปะเนี่ย โอ้ปาโถพ่อใหญ่ดำไปใส่เนี่ยพ่อใหญ่ดำเมียนอนเอาไปเนี่ย โอ้ย พ่อใหญ่ดำให้แล้วเห็นลูกสาวลองเพลงบอล ได้เท่ากันได้เท่าพวกมาไล่ปะเนี่ย
ให้พ่อพี่น้องรักกันนะคะมากๆ อย่างเช่นวันนี้นะคะ มาตุ้มมาโฮมกัน ซึ่งเป็นบุญบ้านที่สนุกสนาน น้องน้ำหนึ่งขอขอบคุณค่ะที่พ่อแม่พี่น้อง ให้น้องน้ำหนึ่งได้มาแสดงศักยภาพ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านห้วยไฮได้ดู ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไต่ไฟถึงไต่ไสยพุ่มจอดแวไหวผู้แลอยู่ขันพระองค์ดันนางใส่ล้อเรียบเจยเข่าใส่ซุ่มเลยล้อเรียบเจยเข่าใส่บ้างเลยเลยพอเห็นแม่นควันใจได้พี่ไส้พอหน่อย นั่งคอยจนเงาในสวงโอ้ดวงละอะไรสับสน ทนแสนจะทนสารบนมองบนบ่อดวงเอาดวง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 เอาดวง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 โอ้ดวงเราฉันลอยบนโอ้ดวงเราฉันลอยบน บนเพื่อหาคนจองเที่ยวมองอีสานจนทั่วบนมัวจนมองไม่เห็นผมจำเป็นต้องเศร้าในดวงผมจำเป็นต้องไปตามดวงดงผมสันละผมพันผมตำเจ้าลำลับต่างหาน้องบ่เห็น
สาวหมอลำชื่อน้ำอกหักดัง ดนตรีโจโจน้ำตาลอยน้ำน้ำเหตุกันกับโหดคือโหดคักแท้จังเป็นอายตอนแลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำช่างเป็น โอ เด อายเอ๋ย ดอกแค่อ่อนไปบางทีกำลังไหล คือคนละที่ไอ้ทิ้งไปงานแต่ไอ้มาบ่ไหวอักนี้ห้องให้รัก
เด็กชายจุฑาธวัฒน์โพธรรมภาพ
ต่อมาข้างหน้าเลยลูกขอเรียนเชิญ
วันนี้มีถ้วยรางวัลด้วยนะคะ
อาจารย์ประยุทธ์สุริยวันครับมอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับนักเรียน และขวัญใจมหาชนครับ รางวัลนะครับรับมอบเลยครับจากท่านอาจารย์ประยุทธ์สุริยวันครับ